ชาวราศีตุลทุกท่านเราก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยกันถึงเรื่องดวงชะตา ของชาวราศีตุลกันว่าภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านได้ฟื้นฟูอย่างดีจะมีการพัฒนาตัวเองต่อไปนี้ท่านจะร่ำจะรวยจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะมีดวงที่ดีจะมีคนคอย ช่วยเหลือค้ำจุนท่านอยู่เสมอท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน สำหรับท่านที่ผ่านมานั้นในช่วงก่อนนั้นท่านเคยลำบากตรากตรำท่านทำอะไรก็ไม่เคยมีความสำเร็จบางท่านอาจจะมีการที่เรียกว่าเบื่อหน่ายกับการทำงานในช่วงก่อนนั้น แต่ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านจะส่งผลดีนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปการทำงานของท่านนั้นจะมีคน ช่วยสนับสนุนและมีคนนิยมยกย่องท่านอยู่เสมอจะเป็นงานเก่าๆหรือว่าจะเป็นงานที่ค้างค้างมาในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้และจะส่งงานได้หมดโดยที่เรียกว่าไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นและท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมายบางท่านก็ทำงานอยู่กับที่บางท่านก็ต้องออกเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ก็ถือว่า งานที่ท่านทำนั้นท่านก็มีความอดทนการทำงานของท่านนั้นจะมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายและสิ่งแวดล้อมในรอบตัวของท่านนั้นก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านก็ถือว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีงานทำจนล้นมือภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นเรามาดูในด้านของการเงินของชาวราศีตุลกันบ้าง ว่าเป็นอย่างไรการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีราย ได้และก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเงินทุกบาทและเงินทุกสตางค์ก็จะมีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้จะมีการเจริญรุ่งเรืองท่านจะทำการเกษตรกรท่านก็จะได้เงินปันผลที่ดีจะมีกำไรกำไรท่านขายสินค้า ที่ดีก็จะมีกำไรอย่างงดงามบางท่านนั้นทำการค้าขายจะเป็นการขายที่ดีท่านจะมีหน้าร้านหรือว่าท่านจะหาบเล่ขายก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีจุดยืนดีก็ขอให้ท่าน ทุกท่านนั้นจงขยันมันทำงานในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนั้นก็ถือว่าท่านหาไม่ยากสำหรับตัวของท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากท่านอาจจะได้โชคที่เรียกว่ามาจากคนแปลกหน้าก็ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายเขาส่งของให้ตัวท่านก็ขอให้ท่านรับด้วยมือขวาท่านจะได้โชคได้ลาภอันมหาศาล จะเป็นโชคเป็นลาภที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อนว่าท่านจะได้ ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงเขาส่งของให้ท่านก็ให้ท่านรับด้วยมือซ้าย ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันโชคลาภนั้นก็จะได้อย่างมากมายบางท่านนั้นถึงกับลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีผู้หญิงหรือว่ามีผู้ชายยื่นส่งของให้เราก็ให้เรารับ เราจะได้โชคได้ลาภในช่วงต่อไปนี้ก็ขอให้ท่านนั้นอย่าได้ปฏิเสธหรือว่าหรือว่าอย่าไปขัดอะไรถ้าหากว่าเขาส่งให้เราเราก็รับเราจะได้โชคได้ลาภอย่างมหาศาลในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นลาภอีกอย่างหนึ่ง ลาภที่เราได้มานั้นก็ถือว่าเป็นลาภใหญ่ๆบางท่านก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศี ของท่านอีกเช่นเดียวกันบางคนก็ได้ลาภใหญ่บางคนก็ได้ลาภเล็กก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มาแล้วก็จงไปทำบุญทำทานเพื่อสร้างสรรค์หรือว่าไปสร้างกุศลผลบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตากับตัวของท่านอีกจะเป็นการดีไปทำบุญกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงตรวจน้ำให้ศีลให้พรกับบรรดาสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากท่านก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองกันอีกต่อไปในช่วงนี้เรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีตุลกันบ้างในช่วงนี้เป็นอย่างไรสำหรับคนที่ยังเป็นโสดตัวของท่านนั้นจะมีชายและหญิง จะมีผู้คนเข้ามาหาท่านมาทาบทามมาพูดมาคุยกันพูดกันตรงๆก็จะมีคนเข้ามาบอกรักกับตัวท่านหลายต่อหลายคนในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านนั้นจงดูให้ดีเสียก่อนถ้าหากว่าท่านพร้อมท่านก็ตอบรับเขาไปได้แต่ถ้าหากว่าท่านยังไม่พร้อมก็ขอให้ท่านบ่ายเบนไปก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาท่านอย่างมากมายสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะห่างๆเพราะในเรื่องของการงานที่เราจะต้องรับผิดชอบบางคนก็ออกไปทำงานนอกสถานที่หรือต่างจังหวัดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ท่านก็ยังมีความสำเร็จอย่างมากมายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการประกอบกิจการต่างๆนั้นมีคนให้การสนับสนุนท่าน รวมถึงในเรื่องของเจ้านายก็เป็นที่รักใคร่และมีคนที่เรียกว่าไว้ใจท่านมอบงานให้ท่านทำต่างๆนานาบางคนก็ไปทำแทนเจ้านายหรือว่าไปทำงานที่เรียกว่าท่านมอบหมายให้ท่านท่านทำท่านก็ทำได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงาน จึงทำให้งานของท่านนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นล้วนแต่เป็นงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นมีชื่อเสียงอีกต่างหากบางท่านทำงานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโฆษณาอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาเก่งทำอะไรก็มีคนนับหน้าถือตามีคนเชื่อถือท่านพูดอะไรก็มีคน ให้เกียรติและมีคนก็ให้ความนิยมท่านท่านชี้นกเป็นนกท่านชี้ไม้เป็นไม้ท่านจะบริการอะไรในช่วงนี้หรือว่าท่านจะประชาสัมพันธ์อะไรก็มีคนเข้ามาติดตามท่านอย่างมากมายรวมถึงถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าเซลล์จัดขายไม่ว่าจะขายหรือจะซื้อในช่วงนี้ท่านก็พูดเก่งจะมีคนเข้ามาติดต่อท่านและจะมีลูกค้าเข้ามาอีกมากมายถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์ขายรถขายบ้านหรือว่าเป็นคนขายที่ดินที่นาอันนี้ก็ถือว่าท่านประชาสัมพันธ์พูดเก่งจะมีคนมา จับจอง สิ่งของของท่านกันอย่างมากมายถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับนักร้องนักแสดงอันนี้ก็ตัวของท่านก็จะมีชื่อเสียงจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่าในช่วงนี้ท่านจะรับการแสดงได้ ต่างๆนานาเพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในดีอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากบางท่านชอบทำงานเกี่ยวกับรับเหมาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านนั้นหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่มากมายก่อนจะสิ้นปีเก่าเข้าปีใหม่นี้ท่านอาจจะส่งงานที่ดีมีคุณค่าทำให้ตัวท่านนั้นมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนก็อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนหรือขนาดเรียกว่าเงินล้านก็มีในช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาในเรื่องการงานการเงินของชาวราศีตุลนั้นท่านมีความสดใสมีความสว่างไสว อีกต่างหากในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลท่านจะไม่มีการที่เรียกว่าขาดมือท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านต้องการและปรารถนาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มานั้นก็เพราะน้ำพักน้ำแรงท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านถือว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านมีความสำเร็จอย่างมากมายในเรื่องโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็ได้ไม่ต้องไปหาเลขไกลหาเลขใกล้ๆตัวของท่านก็ได้ <coughs> อาทิเช่นทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรืออายุของเราหรือว่าวันเกิดของเราก็ได้ในช่วงนี้ท่านจะได้โชคได้ลาภอันที่เรียกว่าไม่เคยคิดมาก่อนแต่ก็อย่าให้มากนักการเล่นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นเราไม่ค่อยสนับสนุนเราจะสนับสนุนในเรื่องของการงานซะมากกว่าถ้าหากว่าท่านอยากได้โชคได้ลาภท่านทำงานที่ดีมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีแล้วเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเราทำเราก็ได้เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลทุกท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ก่อนที่จะเข้าสู่ในเดือนธันวาคมในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะขึ้นไปอยู่ในเดือนธันวาอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเดือนต่อเดือนในช่วงนี้ ถือว่าการทำมาหากินท่านก็จะดีจะทำอะไรก็จะเป็นโชคเป็นลาภแต่ในเรื่องสุขภาพของท่านให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีท่านอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องหรือว่ามีการเป็นไข้ในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านไปตรวจหรือว่าไปพบแพทย์บ่อยครั้งบางทีบางครั้งนั่นอาจจะมีโรคเก่าๆนั่นกำเริบเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราจนจบในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี